วันนี้อยู่กับตีและเจ้าโตโยต้า REVO GR Sport นะครับสี่ประตูตัวเตี้ย รถใหม่จ้ะหลักพันอีกแล้วจ้ะนี่แหละครับไปหามาจากไหนมาให้ลูกค้าทุกท่านประทับใจที่สุดมือสองคันแรกของประเทศไทยเรามาชมกันว่าสวยแค่ไหนไฟเป็นตัวท็อปเมทัลลิกนะครับลูกกลิ้งนะครับสเกิร์ตเนี่ยมาจากโรงงานเลยนะครับมากกว่านั้นนะครับแผงประตูดำด้ายแดงและโลโก้ GR Sport เราให้คุณเห็นว่าคัดมาให้และนี่คือเกียร์ออโต้สวยงามมากๆมีชุดสเกิร์ตรอบคันเลยนะฮะเห็นนี่นะฮะชุดสเกิร์ตนะครับปลายท่อนะครับนอกจากเป็นเกียร์ออโต้แล้วนะครับผมบอกเลยนะครับความเป็นกระจังหน้าโลโก้นี่ดุดันด้วยเครื่องกริบมากเหมือนผมบอกไม่เคยผ่านโคลนผ่านใดๆเลยสมกับเป็นรถใหม่หลักพันจริงๆที่ผมบอกลูกเล่นคือ paddle shift เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยคันนี้มีให้เลยนะครับนี่ฮะเป็นเกียร์ออโต้แต่สามารถเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้เลยนะครับเล่นได้เลยนะครับจะลากรอบจะอะไรนี่นะครับเราคัดมาให้แต่ละคันผมบอกแล้วสวยจริงหล่อจริงและดีจริงโตต้า Hilux Revo Double Cab GR Sport คันนี้ดุดันครับ วันนี้อยู่กับตีและเจ้าโตโยต้า REVO GR Sport นะครับสี่ประตูตัวเตี้ยมือสองคันแรกของประเทศไทยเรามาชมกันว่าสวยแค่ไหนเห็นไหมฮะผมคัดมาให้ เอฟ ซี ผู้ชมทุกท่านนะครับได้เห็นเลยว่านี่คือเจ้า GR Sport ไฟนะครับเป็นตัวท็อปเมทัลลิกนะครับลูกกลิ้งนะครับและมากกว่านั้นเราใส่ล้อเบลยางห้าสิบนะครับชุดสเกิร์ตเนี่ยมาจากโรงงานเลยนะครับโลโก้ GR อยู่อยู่ที่ประตูและภายในเนี่ยเราดูกันได้เลยว่าเป็น GR แท้ไหมนะครับกุญแจมีให้ครบสามดอกมากกว่านั้นนะครับแผงประตูดำด้ายแดงเบาะดำด้ายแดงพวงมาลัยดำด้ายแดงและโลโก้ GR Sport เรือนไม้นะครับสีแดงนะครับเรือนไม้มีความเป็นสปอร์ตนะครับนี่ฮะขึ้นเลยนะครับว่า GR Sport Toyota REVO GR Sport คันนี้นะครับเราให้คุณเห็นว่าคัดมาให้และนี่คือเกียร์ออโต้สวยงามมากๆมากกว่านั้นรถใหม่จ้ะหลักพันอีกแล้วจ้ะนี่แหละครับไปหามาจากไหนมาให้ลูกค้าทุกท่านประทับใจที่สุดและที่สำคัญมาแล้วให้ลูกค้ารู้สึกดีได้เห็นของดีของสวยจริงๆนะครับนี่ฮะโลโก้นะครับจากด้านหลังนี่มีความชัดเจนมาก Hilux GR Revo นะครับนี่คือ Revo นะครับสี่ประตู Double Cab นะครับ GR Sport มีชุดสเกิร์ตรอบคันเลยนะฮะเห็นนี่นะฮะชุดสเกิร์ตนะครับปลายท่อนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามามองฝั่งนี้อีกนิดหนึ่งว่ามีความสวยแค่ไหนและที่สำคัญเจ้า GR Sport คันนี้มีอะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจนอกจากเป็นเกียร์ออโต้แล้วนะครับผมบอกเลยนะครับความเป็นกระจังหน้าโลโก้นี่ดุดันด้วยนะครับเอกลักษณ์ GR Sport นะครับจะเห็นมาจากไกลเลยนะครับอันนี้คือหน้าตาและเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับความเป็น GR Sport โช้คนะครับทำให้เปิดง่ายขึ้นนะครับเครื่องกริบมากเหมือนผมบอกไม่เคยผ่านโคลนผ่านใดๆเลยสมกับเป็นรถใหม่หลักพันจริงๆนะครับอ่ะเราปิดฝาโปร่งไว้นิดนึงนะครับไล่กันต่อมาฝั่งนี้เห็นไหมฮะเสน่ห์ของ GR Sport เนี่ยจะมีโลโก้สติกเกอร์สเกิร์ตนะครับความเป็น GR โดยแท้จริงนะครับนี่คือ GR Sport และที่สำคัญนะครับมีครีบหลังให้ มากกว่านั้นนะครับเดี๋ยวเชิญทางนี้เดี๋ยวให้ดูภายในนะครับผมนี่คือความเป็น GR Sport นะครับภายในเนี่ยนะครับจะมีเอกลักษณ์ความเป็นดำด้ายแดงนะครับและคันนี้ผมบอกเลยสวยงามเรียมและที่สำคัญนะครับทุกท่านดูเบาะฮะให้ดูที่เบาะครับเบาะ GR Sport จะแตกต่างหัวเบาะจะเล็กมากนะครับหัวเบาะจะเล็กนิดเดียวนะครับแต่ว่านั่งสบายแน่นอนเบาะจะเล็กหัวเบาะจะเล็กเพื่อความเป็นสปอร์ตจริงๆครับนี่คือ Toyota REVO GR Sport นะครับวันนี้ไม่ต้องไปดูไกลครับมาหาตีมีให้ดูเลยครับนี่คือเจ้า REVO GR Sport เนี่ยนั่งสบายนะครับที่สำคัญโอ้โหพวงมาลัยกระชับมือมาก feeling ในการจับได้ดีมากครับและมากกว่านั้นที่ผมบอกลูกเล่นคือ Paddle Shift เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยคันนี้มีให้เลยนะครับเนี่ยฮะเป็นเกียร์ออโต้แต่สามารถเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้เลยนะครับเล่นได้เลยนะครับจะลากรอบจะอะไรอันนี้บอกเลยว่ามาเต็มสุดจริงนะครับและที่วางแก้วมีให้นะครับรถใหม่หลักพันสภาพสวยๆพวงมาลัยนะครับถ้าชิดไปดึงออกมาได้นะครับเดี๋ยวดึงออกมาหน่อยนะครับให้มีความรู้สึกว่าใกล้ตัวมากขึ้นโอ้โหผมบอกเลยว่าสวยจริงๆคันนี้แล้วพวงมาลัยกระชับมือมากๆนะครับ control พวงมาลัยเต็มนะครับนี่คือความเป็น GR Sport สตาร์ทเครื่องนิดนึงโอ้โหเสียงเครื่องอย่างเร้านะครับตอนที่โลโก้ GR Sport ขึ้นที่ด้านหน้านี่โอ้โหมีความเป็นเอกลักษณ์ที่สุดๆเลยฮะผมบอกเลยฮะและวิทยุนะครับเปิดปุ๊บเป็น GR Sport ไหมครับเรามาชมไปพร้อมกันภาษาไทยอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับวิทยุก็เป็นจอ touch screen เล่นง่ายนะครับปิดเสียงนะครับนี่คือ GR Sport นะครับเอกลักษณ์ที่คุณคู่ควรวันนี้ใครหาอยู่ไม่ต้องเลยครับไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียดว่าจะต้องใช้เงินเยอะไหมวันนี้อยู่ที่นี่แล้วครับรถคันนี้จอดอยู่ที่ตี๋ร้อยเดียวนะครับวันนี้ชอบถูกใจนะครับ GR Sport คันนี้มาเอาไปใช้ได้เลยตี๋ร้อยเดียวจัดให้นี่ผมจัดให้เลยนะครับตี๋ร้อยเดียวจัดให้เลยนะครับร้อยเดียวแล้วพี่จบครบหมดนี่เลยที่ได้ GR Sport ไปขับเท่ๆและที่สำคัญนะครับตอนนี้มีไม่กี่คันที่ขับเท่ๆอยู่บนท้องถนนอยากเป็นความเท่อยากมีรถที่สะดุดสายตานี่นะครับเราคัดมาให้แต่ละคันผมบอกแล้วสวยจริงหล่อจริงและดีจริงโตต้าไฮรักรีโว Double Cab GR Sport คันนี้ดุดันครับรอ